อยากสุขภาพดีอยากมีรายได้บริษัท 4ไล้ฟ์มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพและท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์อยู่นะครับผมคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท 4ไล้ฟ์ประเทศไทยเช่นเคยนะครับพบกันผมก็นำเรื่องของผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4ไล้ฟ์แล้วก็เรื่องของวิธีการในการที่จะสร้างรายได้กับบริษัท 4ไล้ฟ์นะครับบริษัท 4ไล้ฟ์เป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำทางด้านการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับเป็นผู้ถือสิทธิบัตรการผลิต 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ แต่เพียงผู้เดียวนะครับ Transfer Factor คือข้อมูลการจดจำของเชื้อโรคหรือที่เราเรียกกันโดยทั่วไปนั่นก็คือภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาตินะครับภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วนะครับเราจะได้จากการไปสัมผัสกับโรคการได้เกิดการเจ็บป่วยถ้าหายจากการเจ็บป่วยก็จะได้ภูมิคุ้มกันตามธรรมชาตินะครับแต่ Transfer Factor คือข้อมูลการจดจำของเชื้อโรคเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติจากแหล่งอื่นที่บริษัทสามารถสกัดนำมาใส่แคปซูลทำเป็นอาหารเสริมเพียงแค่คุณหยิบเข้าปากวันละ2แคปซูลคุณก็จะได้ภูมิคุ้มกันเพิ่มในทุกๆวันนะครับภูมิคุ้มกันของคนเราเนี่ยมีเกิดแล้วก็มีตายการเกิดใหม่ก็เป็นเหมือนกับภูมิคุ้มกันบริสุทธิ์นะครับตัว Transfer Factor เนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงจะเป็นผู้ที่คอยสอนภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นมาใหม่ให้รู้จักหน้าที่ให้รู้จักในการที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆนะครับคนเราเกิดมาเนี่ยก็ต้องเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วยเนี่ยทุกคนก็เกิดการเจ็บป่วยเราก็มักจะพูดกันติดปากว่าการเจ็บป่วยเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่จริงๆแล้วนะครับการเจ็บป่วยนั้นเกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ปกป้องร่างกายของเราหน้าที่โดยหลักของภูมิคุ้มกันของเราก็คือมันมีหน้าที่ในการปกป้องร่างกายของเราไม่ให้เกิดโรคแต่ถ้ามันเกิดโรคก็แสดงว่าเราขาดการเอาใจใส่กับภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นมันเกิดปัญหามันบกพร่องไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะจัดการกับภูมิคุ้มกันได้แล้วทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเราก็จะไม่เจ็บป่วยกันนะครับและผู้สูงอายุการเป็นผู้สูงอายุคนเราเนี่ยตัวนี้เนี่ยของแท้นะครับว่าคนเรานี่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะอายุมากขึ้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะกลายเป็นคนแก่ในอนาคตนะครับผู้สูงอายุก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของภูมิคุ้มกันต่ำแต่ภูมิคุ้มกันดีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือมันสามารถที่จะถูกกระตุ้นแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นมาได้พอถูกกระตุ้นอย่างถูกวิธีนะครับมันก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ทำงานได้เต็มที่นะครับแต่ก็ต้องผนวกไปกับสารอาหารนะครับลำพังภูมิคุ้มกันมันไม่สามารถที่จะทำให้คนเรามีชีวิตอยู่ได้หากปราศจากสารอาหารนะครับดังนั้นการบริโภคอาหารจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ แล้วก็สามารถที่จะจัดการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ อันนี้สุขภาพดีแน่นอนนะครับตัวภูมิคุ้มกันที่มีบทบาทสำคัญในการสู้กับเชื้อโรคโดยทั่วไป นั่นก็คือ NK cell นะครับ NK cell หรือ Natural Killer Cell ภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าเซลล์เพชฌฆาต หรือบางทีก็จะเรียกว่าเซลล์นักฆ่าโดยธรรมชาติ เซลล์ชนิดนี้นะครับเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไม่จำเพาะ มันสามารถที่จะฆ่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหา หรือว่าทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดโรค ความพิเศษของ NK cell ก็คือไม่ต้องรอการกระตุ้น หรือไม่ต้องรอใครมาสั่งให้ทำงานนะครับ นี่คือข้อดีของ NK cell หรือ Natural Killer Cell นะครับ ข่าวดีก็คือผลิตภัณฑ์ 4life ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นี้นะครับ มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นการเพิ่มขึ้นของ Natural Killer Cell นะครับ นี่คือ 4life ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus สามารถกระตุ้น Natural Killer Cell ได้ 437% มันเป็นเรื่องดีนะครับที่ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกัน ทุกคนต้องการภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยผู้สูงอายุ คนที่มีปัญหาทางด้านของความเครียด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงนะครับ ขอแนะนำนะครับ เพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยผลิตภัณฑ์ 4life ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ไวภายใน 2 ชั่วโมง สิทธิบัตรเฉพาะของบริษัท 4Life Research ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย หลายคนมีความสามารถทางด้านการตลาด ผมก็จึงอยากจะแนะนำให้คุณทำตามวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ และคุณจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟรี พร้อมกับมีรายได้ให้กับครอบครัวของคุณนะครับ เริ่มจากนะครับซื้อชุดสมัคร 150 LP ตัวนี้ไม่มีค่าสมัครนะครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ไปทำการตลาดหรือว่าไปใช้เองก็แล้วแต่นะครับ 4 ขวด 4life ไตรแฟกเตอร์ 2 ขวด 4life ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ Plus 2 ขวดนะครับ ใครที่สมัครในช่วงนี้นะครับ ผมมีเสื้อ 4Life ที่ใส่โปรโมทธุรกิจของคุณไปด้วย แถมเสื้อให้ 2 ตัวนะครับแล้วใน 150 คะแนนนี้ครับ คุณยังจะได้คะแนนสะสมอีก คะแนนสะสมคุณสามารถที่จะนำเอาไปแลกสินค้ามาใช้ฟรีได้ และอีกอย่างนะครับ การซื้อ 150 คะแนนนี้ คุณจะได้สินค้าแถมฟรีทุกเดือน สินค้าแถมคุณเอาไปใช้สำหรับดูแลสุขภาพของคุณ มันจะดีมากเลยนะครับ ถ้าหากว่าคุณได้ผลิตภัณฑ์ที่เอาไปดูแลสุขภาพร่างกายของคุณแบบฟรีๆนะครับ และถ้าคะแนนสะสมของคุณมากพอ คุณก็สามารถที่จะแลกเอาผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายขายต่อได้กำไร 100% นะครับ วิธีการที่คุณจะมีรายได้เพิ่มก็ด้วยการเพิ่มสมาชิก คุณแนะนำสมาชิก 3 คนลงชุดสมัครแบบเดียวกับคุณคือ 150 คะแนนนะครับ และทุกคนก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับสินค้าเอาไปใช้ฟรีเหมือนกันนะครับเมื่อคุณมีสมาชิก 3 คน คุณจะได้โบนัส 1,850 บาทในทุกๆเดือน นั่นหมายถึงว่าสมาชิกของคุณอย่างน้อย 3 คนสั่งซื้อ 150 LP แบบนี้ คุณก็จะได้โบนัส 1,850 บาททุกเดือนตลอดไปนะครับ และถ้าเกิดว่าสมาชิกของคุณมีสมาชิกเพิ่มเป็นชั้นที่ 2 ของคุณเพิ่มขึ้นมาอีก 9 คนนะครับ 3 3 เป็น 9 นะครับ 9 คนทีนี้คุณจะได้รับโบนัสเพิ่มเป็น 7,400 บาท และถ้าเกิดว่าสมาชิกของคุณขยายธุรกิจออกไปเป็นชั้นที่ 3 ของคุณนะครับ รวมสมาชิก 3 9 27 เพิ่มขึ้นมาอีก 27 คนนะครับ คุณจะได้โบนัสพิเศษ 29,600 บาทนะครับ แต่พิเศษนะครับแนะนำให้เลยนะครับว่าถ้าใครมีสมาชิกในชั้นที่ 3 นี้ถึง 27 คนนะครับ รายได้ของคุณขั้นต่ำนะครับไม่ต่ำกว่า 50,000 ถึง 70,000 บาท อันนี้สัมผัสมาด้วยตัวเองนะครับ ท่านที่สนใจนะครับต้องการอยากจะร่วมธุรกิจสามารถที่จะคลิกลงทะเบียนใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ 4ไล้ฟ์ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ